สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ เช้าบรรยากาศยามเย็นของอำเภอแม่แจ่มนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆน้องๆทุกคนไปชมบรรยากาศตลาดเช้า ที่อำเภอแม่แจ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ไปชมกันเลยครับว่ามี อะไรขายบ้างครับ เดี๋ยวพาไปชมเลยครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ตลาดอำเภอแม่แจ่ม ซึ่งเป็นตลาดเช้านะครับ ทุกคนนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศ ก็จะมีซ้ายขวานะครับ เลยสะพานไปนะครับ ทุกคนฮะ ใกล้น้ำอำเภอนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมนะครับ ทางนี้ก็เป็น ก็เป็นตลาด อำเภอแม่แจ่มนะครับ ทุกคนฮะ ตรงนี้นะฮะ แต่เช้าๆก็จะมี แม่ค้ามาขาย ของเช้านะครับ นะครับ ทุกคนนะ ตรงนี้ก็จะมีผักนะครับ ดีครับ <laughs> ขนมหวานนะครับ ดีครับ นะครับ นี่เป็นแตงนะครับทุกคน
ว่าไปหรอกไป ไล่เกินวันเนาะ นี่มาถึงที่ ที่อะ อะไรวะ
มีบรรยากาศเช้าๆนะครับทุกคนนะ ก็จะมีแม่ค้าขาย ขายของครับทุกคน สวัสดีครับ <laughs> อ่าตรงหน้านี่ครับก็จะเป็นอำเภอที่ว่าอำเภอแม่แจ่มตรงนี้นะครับ ทุกคนนะเมื่อก่อนก็จะยาวกว่านี้นะครับ ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะวนให้ทุกคนดูนะครับ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้ก็มีแตงกวา มีผักนะครับ มีพริกนะครับทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นน้ำปูนะครับทุกคนนะเป็นปู
ราคามัน
<laughs>
เคยเคย
พี่อัน
คอนเทนต์
แม่แจ่มนี่ กาดแม่เจ้านี่มี
ทุกวันเลยค่ะ
ทุกวันเลยเนาะอ๋อแม่เจ้าเลยเนาะ ขอบคุณครับ
กาดนัดมีวัน วันจันทร์กับวันพฤหัสจ้ะ
วันจันทร์เนาะ อืมครับ ขอบคุณครับ
อ้าว
นี่ก็เป็นตลาดนะครับทุกคนครับแม่ค้าก็มาขายของมาตอนเช้านะ มีผัก ครับ มีพริกมีครับ กรอบ ผัก ไก่
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ ที่เดียว
งามตัว
อันนี้ไข่จะได้ครับแม่
ตัวตัวสองห้าบาท
ตัวสักห้าบาท โอ้กบใหญ่เลยเนาะ
นะ
กบใหญ่เลยเนาะ เดี๋ยวแวะมาซื้อนะครับ
ทำไม อะไรอย่าง กี่ญี่ปุ่น งามเหีย ล้อมน่ะเงียบก่อนเงียบ เออมันนึ่งอ่ะ นึ่งลำลำนี่ผมว่า
เนี่ยครับทุกคนครับบรรยากาศเช้าๆนะครับขายที่ ขายของ ที่บ้านนะครับ ก็แวะมาซื้อ ตลาดเช้าๆนะครับมาแวะซื้อได้นะครับทุกคนนะก็จะเป็นตลาดเช้าๆ แม่ค้าก็มาขายของเยอะอยู่นะครับทุกคนนะฮะ ก็จะมีปลาสดปลาอะไรด้วยนะครับทุกคนนะ อันนี้กี่กุ้งเนาะพี่เนาะ
กุ้งใหญ่
อืมขายจะได้ครับถุงละ
ฮะ
ถุงละจะได้ครับ
นี่ถุงห้าสิบบาท
ถุงห้าสิบบาทเนาะโอ้
ใส่ขี้เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยเนาะครับ
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the